สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกัน ทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ดูบัวคาเฟ่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ทุกคนรอดูได้เลยนะคะ ไปเลย
โซนแรกนะคะเป็นโซนกาดบ้านควายค่ะ เป็นโซนที่ขายอาหารและเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่คือหน้าตาอาหารที่เราไปซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง หาอะไรรองท้องเสร็จแล้วเราไปให้หญ้าน้องควายกันนะทุกคน ไปต่อกันเลยค่ะทุกคนเราจะไม่รอช้านะ เราจะพาทุกคนไปที่โซนเล่นเกมค่ะ เกมแรกคือเกมปากระป๋องนะคะทุกคน เกมที่สองค่ะ เกมปาโป่งนะ เกมที่สามเกมโยนบอลลงถังค่ะ เกมที่สี่เกมโยนถุงถั่ว เกมที่ห้านะคะ เกมยิงธนู สำหรับเกมสุดท้ายนะคะ เป็นเกมตักปลาค่ะทุกคน นี่ทุกคนหน้าเหมือนเราไหม ไปต่อกันเลยค่ะ เราจะพาทุกคนไปกดอาหารให้น้องกระต่ายกับน้องแพะกันนะ ได้อาหารมาแล้วค่ะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะไปปั่นเรือเป็ดกันค่ะ นี่ทุกคนระหว่างปั่นเรือเป็ด เราจะได้ชมฟาร์มม้ากันด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ one day trip ของเราขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะ บ๊ายบาย